รัศมี
มวยไทยใช่ไหมพี่ที่พี่บอกคือลักษณะเหมือนมวย
อ่า อาอ่า อาก้าอ่าอาก้าเตะก็ได้ ถ้าเขาเตะใช่ไหมครับมันจะเป็นอย่างนี้ เนี่ยมันอย่างนี้หรือเปล่า อ่า
ไม่ใช่ครับคนละไงสมมติเราผมสมมติว่าคุณเป็นมวยนะจ๊ะสกีปุ๊บปุ๊บ นี่ไง
อ๋อ
ประกบตีเข่าเลยอ้อมเข่าไปเลยอย่างเงี้ย
ครับ
จังหวะนี้มันกลัวอย่างเงี้ย
ครับ แต่มันจะยิงถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะมันก็ ยิ่งง่ายเข้าไปอีกนะ
เหมือนกับเขาโถมมาเขาต้องโถมเข้ามาทั้งตัว
เนี่ยมันจะยิ่งง่ายมันจะยิ่งง่ายเข้าไปอีกก็
เขา เพราะอย่างนั้นเขาต้องโถมเข้ามาทั้งตัวไงพี่
ใช่
เพราะเขาเหมือนโผล่เข้ามา
คือ
กันไว้ไง
ใช่ นึกภาพออกใช่ไหมครับคือ
แล้วก็เบี่ยงตัวตามเลย
ยิ่ง
ลักษณะเหมือนกับจะโผล่เข้ามากอดคอตีเขา
เขาจะต้องเขาต้องตามไงลูกตามไง
แต่ถีบนำมาก่อนแล้วก็ตามมาเพื่อจะกอดคอตี
ใช่ใช่
เห็นภาพไหมครับโอเค มันเป็นทำไมผมถึงต้องให้ใช้ศอก เพราะว่าบางทีก็อาจจะเข้ามาในลักษณะที่เข้ามาจะชกจะถีบแล้วก็ชกอย่างเงี้ยการเข้าไปปุ๊บแล้วเรามี
ปัง
ใช้ศอกบล็อกไว้เนี่ยก็ส่วนนี้แล้วเผื่อว่าเขาจะชกมาเราหันไปเราไม่รู้บางทีเราหันไปปั๊บลองคุณพัดลองเตะมาแล้วก็เผื่อว่าอยากจะชกอะไรเงี้ย ใช่ไหมอะไรเงี้ย นะ เราสามารถที่จะใช้ จังหวะนี้ได้เพราะเราไม่ได้หยุดเหมือนกันใช่ไหมไม่ได้หยุดมันก็จะเป็นลักษณะนั้น จำจำได้ไหมจำได้นะครับอ่าต่อเลยอ่าโอเคต่อต่อ
อ๋อ
อ่า
อันเก่า
อ่าเพราะเหลือเหลือคุณพิพัฒน์คนเดียวที่ยังไม่ได้ทำใช่ไหมฮะ
Gak usah.
ข้อศอก อ่าถูกต้องครับอ่านั่นแหละโอเค ได้ เข้าไปข้อศอกอ่าข้อศอกเราต้องควรใช้นะครับ
อันนี้มันด้านไหน
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรายืนรับในในในรูปแบบแบบสไตล์มวยไทยหรือว่ายืนรับแบบเป็นเป้านิ่งนะครับเป็นเราจะเจ็บ
เจ็บเจ็บเจ็บใช่มีประสบการณ์
เราจะเจ็บแต่ว่าในรูปแบบของเราสำหรับการการรับแบบนี้ เราจะมีการรับถ้าหากว่าเราอยู่ในระยะประชิดนะครับแต่ถ้าไกลๆเนี่ยไม่แนะนำถ้ายืนไกลๆเนี่ยไม่แนะนำถ้าเป็นระยะประชิดเราจะใช้ได้สมมติว่า นะครับ การรับของมวยไทยจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมส่วนใหญ่เราก็จะใช้แบบนั้นแต่เราไม่ได้ยืนนิ่งนะครับมันจะเป็นลักษณะของการ เมื่อวานเอ้เมื่อวานผมก็ทำให้ดูแล้วนะ
แหลมเหลือเกิน
โดนไหนปลาร้าหักไป
ใช่ไหมคือเข่ากับศอกเนี่ยเอ้ยใช่เข่ากับศอกเนี่ยมันจะบล็อกให้เราแล้วแต่เราไม่ได้ยืนนิ่งเราเข้าไป
เก้า
ก้าวเข้าไปแล้วก็กดเหมือนเดิมนะครับส่วนอันนี้ถ้าเขาเข้ามาในรัศมีเราเราก็ใช้ปกติอยู่แล้วเราจะชกหรือว่าเราจะศอกหรือว่าเราพูดถึงกรณีการรับที่เราไม่มีความชำนาญเรื่องของการใช้อาวุธอื่นด้วยนะครับ สำหรับมือใหม่มีสองแบบนะครับ มีสองแบบก็คือหนึ่งเข้าไปปัด ถ้าเป็นระยะประชิดนะครับในตำแหน่งที่มันใกล้พอที่เราจะปัดได้ก็คือปัดเหมือนเดิม นะครับปัดเหมือนเดิม ในส่วนนี้เหมือนเมื่อกี้นะครับเหมือนเมื่อกี้อันนี้ผ่าน
แล้วครั้งนี้รับเปล่าอาจารย์
ไม่ไม่ไม่
ไม่ต้องรับปัดเฉยๆปัดปัดยัง
ไม่ต้องรับไม่ต้องรับแค่กับอันอันนี้ผมทำให้เขาค้างไว้หรือว่าเบนซ์จะค้าง หรือว่าเบนซ์จะยกขาค้าง อ่าโอเคแต่
ขา ขาค้างอยู่
อ่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับสมมติเบนซ์เตะมาใช่ไหมทำเหมือนเดิมได้แต่ถ้าหากว่าเป็นระยะไกลๆนะครับ ผมไม่แนะนำให้เข้านะครับไม่แนะนำให้เข้าถ้าเราไม่มีความชำนาญแต่ให้ให้ดูระยะแค่นั้นเองครับ เห็นไหม สังเกตดู มันจะมีอาวุธของ ศอก ศอกบ้างมือเหวี่ยงบ้างเพราะเราจะทำให้เขาเสียหลักแต่ถ้าคนที่เขาผ่านการฝึกเขาก็จะใช้ศอกอะไรทำนองนั้นนะครับอ่าเพราะฉะนั้นในตรงส่วนนี้ก็เราเพียงแค่ ไม่มองข้ามมันนะครับแต่ว่าเวลาเราใช้ อ่าลองเตะมา เพราะฉะนั้นครับเตะมา
เนี่ยนะครับ
ให้เขาผ่านมา พาลง นะพาลงเวลาลงเวลาพาลงเราก็พาลงอ่ะทีนี้เห็น ด้านข้างนะครับ เป็นเตะ นะให้มันผ่านไป ให้มันผ่านไปแต่ถ้าไม่ถึงไม่เป็นไรไม่ถึงไม่เป็นไรนะครับไม่ถึง
เราสืบเท้าตามเข้าไปได้ป่ะเพราะเขาเขาหันหลังให้เราอยู่แล้วเราสืบเท้าตาม
ครับ อ่าครับเป็นเตะมา ถ้าเขาเตะไม่ถึงเราไม่เป็นไรนะครับเราจะโฟกัสเฉพาะอันที่ถึงตัวเราเท่านั้นสมมติว่าเราอยู่ในระยะใกล้แต่ว่าเราเข้าไปข้างในไม่ทันเพราะฉะนั้นเราตอบใช้มือปัดให้เขาลง ปึ๊บอย่างเงี้ยเห็นไหม ปึ๊บ นะกดลงมานะครับอันนี้อันอื่นเขาก็จะมีท่านะครับแต่อันนี้ยังไม่ต้องทำนะครับเพียงแค่เพียงแค่เราจะใช้เพียงแค่การปัดก่อนนะครับแต่ว่าในเบื้องต้นขอให้เราเราเซฟหัวเขาไปก่อนนะครับแต่จริงๆเราจะมีท่าท่าของมันอยู่นะครับเปิดใต้คางเนี่ย ใต้คางไอ้เนี้ยถ้าถ้าสมมติว่าอันเนี้ยเขาเขาเก็บคางเบ้นเก็บคาง อันเนี้ยเราก็ล็อกไม่ได้แต่ว่าก็จะมีล็อกด้านข้าง ครับล็อกด้านข้าง